สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อชนะเหล่าแชมครับ
ครับเป็นโรคเป็นมะเร็งที่ไหนอะครับ
เป็นที่จมูกครับผม
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
แล้วก็ เป็น2 ปีที่แล้วครับแล้ว3 เดือนที่แล้วมาเป็นที่ซี่โครง
ครับ
ครับผม
รู้จักผลิตภัณฑ์ G-HERB ได้ยังไงอะครับ
พอดีแม่เขามาที่นี่3 เดือนที่แล้วครับเขาก็เลยซื้อจากที่เนี่ยไปให้ผมกินที่เมืองนอก
หลังจากรับประทานแล้วอาการเป็นยังไงครับ
ก็ดีครับผม ก็มันรู้สึกดีขึ้นก็กินอาหารธรรมดาได้เยอะขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายได้วิ่งได้เดิมเหมือนเดิม
แล้วมะเร็งที่เป็นอยู่หาย
หายครับ
ตอนนี้หายขาดแล้วครับ
หายมันหมอที่นู่นเขาบอกมะเร็งมันไม่มันก็ไม่หายขาดนะครับแต่มันก็กินไปมันก็ไม่มีมันก็ไม่เจอมะเร็งเลยครับ
อ๋อเป็น
ถ้า กินตลอดคงก็หายขอให้หาย
ครับ อยากสุดท้ายอยากให้ขอบคุณเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ G-HERB นะครับ
ก็ขอขอบคุณยาตัวนี้แล้วกันครับที่ให้เหมือนให้ชีวิตใหม่อะไรอย่างนี้จะได้
ให้โรคร้ายหายไป
ใช่โรคร้ายหายไป
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ